ปิดท้ายกับคู่นี้ครับ
Introducing first from the blue corner at 21 years of age with a fight record of 22 fights, 15 wins and 5 losses.
กับเด็ดมวยเดือดใน รูปแบบของศึกสาวเดือด
สไตล์การต่อสู้ของเขาดุดัน
สาวบราซิเลียนครับ
ฟิตมาเกินร้อยเลยนะครับวันนี้
ในทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับ
representing Brazil, Alicia Rodriguez.
อาลิเซีย โรดริเกส วัย 21 ปีครับสูง 162 เซนติเมตร
และนักมวยในมุมแดงของเรานะครับ อายุ 18 ปีเท่านั้น ชกมาแล้ว 30 ครั้ง ชนะมา 18 แพ้มา 11 อันนี้คือดาวรุ่งสาวขาลุยจอมบูเลยนะฮะ จากนครราชสีมาประเทศไทย ขอเสียงให้กับดังก้องฟ้า เจ้าสัวน้อย
นี่คือโฉมหน้าของรถถังเมืองย่าโมครับดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับวัย
มวยไทย
18 ปีเมื่อวันนั้นคู่ต่อสู้ 21 ครับ 158 กับ 162 ปะภัยประเทศครับ แม่ชกกับใครนี่ก็เหนื่อยใจแท้แล้วครับถ้าดูรูปร่างนะครับของดังก้องฟ้า แต่ว่าเดี๋ยวดูลีลาของเธอครับ ประเภทสายลุยสายแลกนะครับ
มาแบบนิ่งๆครับ ALLYCIA RODRIGUES ครับค่อยๆเดินตัดเวทีเข้าหาดังก้องฟ้า ใช้ลูกถีบนำครับ โอ้โหมาแล้วครับมาชุดของดังก้องฟ้านี่นะครับจุดเด่นจุดขายครับ ต่อยลำตัวสลับใบหน้า เดินเร็วขยับเร็วเลยครับอลิเซีย แหมกรรมการเตือนรถถังเมืองย่าโมครับต้องเดินครับ หลุดครับต่างคนต่างหลุดแม่ ได้กันคนละแข้งครับ
โอ้โห กำลังจับจังหวะกันอยู่นะครับแม่เพื่อนๆกองเชียร์บอกเอาเลยเอาเลยครับ ก็ให้ก็ดังก้องฟ้าลุยเลยครับ สไตล์ของดังก้องฟ้านั้นไปข้างหน้าอย่างเดียวอีกคนนึงนะครับ คุณพ่อนี่เป็นนักมวยนะครับชื่อก้องฟ้าเลยครับ ลูกสาวชกมวยก็เติมดังไปข้างหน้าครับ แล้วก็ดังจริงๆด้วยครับเด็กคนนี้ต่อยกับใครนี่แม่ไม่เคยเอาเปรียบนะครับ เดินลุยเดินแลกเดินแจกไปเรื่อยเอา
แต่ขยันออกอาวุธจริงๆครับ ALLYCIA RODRIGUES ครับดูครับโดยเฉพาะลูกเจาะล่างครับ แม่แต่ว่าดังก้องฟ้านี่ก็ซ่อนอาการเก่งครับ เกี่ยวแล้วก็จิ้มลำตัวคืน
นี่ครับเขาเรียกว่ามวยไทยอยู่ในสายเลือดนะครับคุณพ่อก็นักมวยครับ ลูกก็สืบทอดเจตนารมณ์ต่อเลยครับ
แข่งสายสวยครับแต่ว่าเจอหมัดของดังก้องฟ้า ถือว่าจับจังหวะกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
นั่นแหละครับมีเสียงตะโกนมีลูกนำซี่มีลูกนำซี่ ครับ เดี๋ยวจะมีหรือเปล่า ดูยังเกร็งๆอยู่ครับดังก้องฟ้า แม่ยังไม่ช้ำครับ ต้องโดนก่อนครับต้องโดนสักตุ๊บสองตุ๊บอ้าวครับ ต่อยหน้าอกเลยครับหมัดสุดท้าย
ก็ถือว่าสนุกเลยครับกับศึกสาวเดือดวันนี้ครับในเด็ดมวยเดือด ดูภาพช้าครับ หมัดนี้ก็มาเป็นชุดนะครับแต่ว่าโดนแล้วก็เอาคืนทันทีครับนักมวยจาก BRAZIL
โอ้โหลงหน้าลงท้องขึ้นกระโดงคางครับ มาแบบรัวๆจริงๆครับขณะที่ โรดริเกสก็มีแข้งซ้ายนะครับ ซัดเข้าไป
ไปกันต่อยก2ครับกับศึกสาวเดือดครับในเด็ดมวยเดือด โอ้โหเจอหมัดหน้าหงายครับดังก้องฟ้า อาศัยลูกถีบเป็นตัวนำเลยครับทางด้านของ ALLYCIA RODRIGUES ครับ ตัวตัดจังหวะตัวทำลายเกม แข้งซ้ายดีด วันนี้ดัง
ห่างไม่ได้นะครับดังก้องฟ้านะครับ ห่างไม่ได้แล้วอ้าว มุดแล้วมุดให้ตลอดครับ มาแบบรัวๆเลยครับ นิ่งใช้ได้ครับทางด้านของโรดริเกส
วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยนะครับดังก้องฟ้าครับต้องเดินชิดติดในครับต้องเดินเร็วกว่านี้ครับ
ไม่แล้วดูเหมือนจะโรดริเกสนี่แก้เกมมาด้วยการเตะซ้ายหน้านะครับสังเกตครับ ขวาหลังหมัดหลังนี่ไม่ค่อยออกเลยครับ
เข้าใกล้ก็กอดรวบไปเลยครับ เดินเร็วขึ้นเลยครับดังก้องฟ้าครับวางแข้งขวา
กลายเป็น เด็ดมวยเดือดอีกคู่หนึ่งครับ ที่ต่อยกันสนุกนะครับดูครับ
โอ้โหหลุดครับเจอ แม่แต่ว่าก็เอาคืนทันทีครับอาลิเซีย
สมราคาจริงๆครับศึกสาวเดือดเอา โอ้โหดูครับดังก้องฟ้าเหมือนเครื่องเริ่มจะติดนะครับผ่านไปนาทีครึ่งครับยกที่สอง ก็ครึ่งทางแล้วนะครับ
ถ้าเครื่องติดก็สนุกแล้วครับแบบนี้
โอ้ย
โอ้โหแข้งซ้ายทำงานตลอดครับวันนี้ครับอาลิเซีย โรดริเกส แต่ว่าตอนนี้ครับหมัดของดังก้องฟ้านี่ก็เริ่มจะออกถี่ขึ้นเลยครับ วางแข้งขวาไม่ถึงครับโดนไปปลายโอ้โหหมัดขวาได้ครับลูกนี้ แม่ไม่ยอมกันเลยครับคนหนึ่งโดนคนหนึ่งก็คือสวนคืนทันทีครับ
นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับศิลปะการต่อสู้ครับเอาครับ เสริมเติมแต่งไป เรื่อยๆครับอาวุธของดังก้องฟ้า ต้องมีความหลากหลายครับต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องให้พะวงตัดสีข้างอีกเอา ต่อยหน้าครับเอาดิ ต่อยลำตัวโอ้โหกาเซียกับสวนเหมือนกันครับ
ขอแบบเน้นๆเลยครับทางด้านดังก้องฟ้า หมัดขวานี้ออกแล้วเน้นทุกลูกครับ เดินหน้าเข้ามาครับเกี่ยวไว้ ต่อยหมัดขวา
โอ้โหใส่กันยับเลยครับคู่นี้ดูดังก้องฟ้าเดินครับเปิดหน้าท้าดวลเลยครับ ลำตัวครับแม่ไม่ต่อยหน้าแล้วครับ ต่อยสีข้างต่อยชายโครงของโรดริเกสอัดเข้าไป
แหมนิ่มเลยครับอัลลีเซีย โรดริเกสครับนิ่มหรือยัง
อัลลิสโอ้ยโดนหน้าครับโดนหน้าอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเอาครับพอเครื่องติดก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้ครับลูกอีสานหลานย่าโมรถถังเมืองย่าโม โอ้โห สุดๆไปเลยครับ ใส่กันยับเลยครับแฟนๆ
โอ้โหมาได้ช่วงปลายๆเยอะเลยครับ ทางด้านของดังก้องฟ้าครับรถถังเมืองย่าโม ไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับหมัดเริ่มจะเข้าเป้าเลยครับดังก้องฟ้าเดินเบียดเดินติดเข้าไป แข้งขวาเนี่ยครับอัลลีเซีย RODRIGUES ก็คืนทันที สุดๆจริงๆครับกับศึกสาวเดือดคู่นี้
โอ้โห ขวาบวกเข้าไป แม่เปรี้ยไปเลยครับ ดูครับ กดไปที่กระโดงคางครับหมัดเมื่อสักครู่
ยกสุดท้ายครับ แหมถ้าดูตามสายตาก็ต้องบอกว่าดีกันคนละยกเลยครับ แข้งซ้ายออกเร็วขึ้นออกถี่ขึ้นเลยครับอัลลีเซียแต่ว่าดังก้องฟ้าตอนนี้เดินติดตัวเลยครับ
สังเกตแข้งหน้าของ อาลิซี่นะครับเตะต้องเพิ่มพลังสปริงข้อเท้าขึ้นมาครับ เหมือนจะกระตุ้นตัวเองครับให้มีลูกฮึด โอ้ขณะที่ดังก้องฟ้านั้นดูพละกำลังของเธอครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะสดชื่นสดใสนะครับ ดังก้องฟ้าไม่เหมือนกับยกแรกครับเหมือนจะเกร็งครับ
ปัจจุบันก็เป็นดังก้องฟ้าบัญชาเมฆไปแล้วนะครับ แล้วดูต่อยครับแม่ สองยกที่ผ่านมานี่เปิดเกมตะลุมบอลครับยกนี้นี่เล่นจังหวะฝีมือครับดังก้องฟ้า ขยับออกไม่ออกติดบังเอายกขยับออกไหม โอ้โห โรดริเกสก็ไม่ธรรมดาครับดูครับ มีหลายก๊อกเหลือเกินเอา
แม่ถ้าบอกว่าแลกกันยับจริงๆครับคู่นี้ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างแลกครับ แม่ทีมงานของ ALLYCIA RODRIGUES ก็ชูมือมั่นใจเลยครับ
แม่คู่ขี้สูสีนะครับดูว่ากรรมการจะชอบโอ้้ยต้องระวังครับหมุนแบบนี้
โอ ย
หมุนรอบตัวเองนี่หันมาเจอก้านคอน็อกหลายคนแล้วนะครับ นักมวยชาวต่างชาติหมุนหมุนหมุนแม่หมุนออกอาวุธไปโดนแล้วหมุนมาเจอนักแข้งพอดีครับหลับเลยครับบางคน
ถึงตัวแล้วครับมาลุ้นวงในครับ ALLYCIA RODRIGUES ครับ ยังตีไม่ชัดเจนนะครับ
ครับอีกนิดเดียวครับนาทีเศษ แม่ดูเหมือนจะยิ่งคึกนะครับยิ่งชกเกมโอ
โอ้โหย้
ย
แม่ขึ้นการคอเลยครับลูกนี้ดูเหมือนว่าจะเปรี้ยลงไปเลยครับ ALLYCIA RODRIGUES ครับ เจออาวุธแล้วก็แม่ค่อยๆยุบลงไป ตามเข้ามาครับแข้งขวา ตอนนี้อาวุธของดังก้องฟ้าดูเหมือนว่าจะเร็วกว่าแล้วครับ ต้องกระตุ้นตัวเองนะครับ ALLYCIA RODRIGUES ขยับเข้าไปหลุดครับแข้งขวาลูกนี้ โอ้โห ต้องอาศัยมุมไปที่พักพิงเลยครับทางด้านของอาลิเซียครับยืนแทบจะไม่อยู่เลยครับ
โอ้โหดูครับ แม่พอต่อยชายโครงต่อยหน้าอกนี่ได้ผลเลยนะครับ เตะนี่ติดบังติดกาดครับสังเกตดูครับ นี่ครับต่อยสีข้างต่อยโค้หัวใจต่อยลำตัวต่อยไปเรื่อยครับดังก้องฟ้า แม่ต้องชมทางด้านของ ALLYCIA RODRIGUES ด้วยครับทนอึดจริงๆครับมาครับดึงขอบกางเกงหายใจซะหน่อย
โหอาศัยเชือกเป็นที่พักพิงแล้วครับโอ้โหลำตัว
โอ้ยนี่ครับจะมาพอจะฮึดโดนเคาะลำตัวโดนเคาะชายโครงแบบนี้นะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นจริงๆครับเด็ดมวยเดือดในรูปแบบของศึกสาวเดือดครับ หมุนครับลูกนี้ครับเจอแข้งขวาของดังก้องฟ้าเต็มๆลูกนี้ขึ้นบริเวณก้านคอนะครับ แม่ปลายยกนี่ช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับอลิเซีย
ก็อย่างว่าครับเปลี่ยนยุทธวิธีนะครับเปลี่ยนยุทธศาสตร์เปลี่ยนเป้าใหม่ครับ นี่นะครับต่อยเข้าหัวใจแบบนี้นะครับ กระเด็นกระดอนทั้งร่างแล้วขึ้นบนครับเข้ากรามเข้าทัดดอกไม้
ตอนนี้เรามาฟังผลคะแนนกันดีกว่าฮะกรรมการท่านแรกนะครับให้ แดง 29-28 ครับ กรรมการท่านที่2ให้คะแนน 29-29 ครับ
มีเสมอหนึ่งเสียงนะครับเสียงแรกเป็นของดังก้องฟ้าครับ
และกรรมการท่านที่3ให้คะแนน 29-28 And your winner by unanimous decision, the red corner!
คะแนนออกมาไม่เป็นเอกฉันท์นะครับโอ้โหเป็นดังก้องฟ้าเจ้าเสือน้อยมวยไทยครับวันนี้พิชิต ALLYCIA RODRIGUES ไปได้